สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงาน LEAD นะ อันนี้ลูกค้าเพิ่งออกมาเลย รถคันนี้น่าจะวิ่ง อ่ายี่สิบเก้ากิโลนะ วิ่งมาจากศูนย์เลย เพื่อมาแต่งนะครับ ก็คันนี้ก็ clean clean นิดนึงนะ ก็มีอุดกระจกคำมุยนะครับ นี่ แล้วก็เป็นน็อตเลดนะคมทั้งคันนะครับ อีกแล้วนะครับคันนี้ แล้วก็เป็นจานสวิตช์ อืม แล้วก็มีโช้คหลังแกสซี่นะครับ ตัวนี้ปรับ rebound ได้ด้วย นี่ช่างกำลังปรับให้เลย อ่า เนี่ยน็อตเราจะเห็นหมดเลยนะ อันนี้คือเปลี่ยนหมดนะครับ เป็นน็อตยกคันนะ งานนะคมนะครับ ตัวนี้สีเลดนะ อ่ะ มาดูฝั่งนี้ต่อ นี่ เนี่ย อันนี้คือมีในชุดหมดเลยนะครับ นี่นะ และนี้ลูกค้าก็เอ่อสับท่อด้วยนะ เป็นท่อแท้สับแท้นะครับ คอไทเทแท้นะ เอ่อ กึ่งหมกกึ่งเปิดนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อย